โอ้ยกลับมาหอดบ้านครับมากับเป็นเบิร์ดมาตอนรับเลย วันนี้ทุกคนนะครับ ผมมีอะไรพิเศษพิเศษนะครับ มาเซอร์ไพรส์คุณแม่พอดีว่า ผมพาแฟนมาหาแม่ด้วยแหละ ก็เลยว่าจะพาไม่รู้แม่จะรับได้ไหมนะแต่ว่าผมพยายามทำใจรับได้อยู่ตั้งแต่ผมเห็นหน้านาง ผมก็อยากไปเปิดตัวคุณแม่เดี๋ยวผมพาแฟนลงรถก่อนสำหรับใครที่ต้องการซื้ออาหารหมาอาหารแมวทุกชนิดมีหลายแบรนด์ดังให้เลือกมากมาย มีทุกเกรดสั่งซื้อง่ายๆเพียง 3 ขั้นตอน เพียงเท่านี้ท่านก็รอรับสินค้าอยู่หน้าบ้านได้เลย เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สั่งซื้อได้ที่ www.kjpetshop.com อันนี้ผมอยู่กับแฟนผมพาแฟนกลับมาบ้านด้วย น้องเป็นสาวขอนแก่น ยังบอกเคยมีแฟน <laughs> ที่รักหวัดดีแล้วหวัดดีพี่น้องกันเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เออหวัดดีหวัดอันนี้หวัดดีพี่น้องแฟนเพจข้าวจ้าวเนี่ยเร็ว
สวัสดีค่ะ
เอ ออันนี้คือแฟนผมค่ะชื่อ
อย่าถ่ายเยอะคือคุณหนูเขินค่ะ
เป็นแฟนผมเป็นคนอายกล้องเนาะเป็นน้องชื่อน้องเกิ้มครับ
ชื่อเกื้อมค่ะ
<laughs> เฮ้ยที่รักลงมาไหวแม่เร็วๆที่รักไหวแม่เด้อเข้าไปไว้ที่วิธี
อากาศที่นี่ร้อนจังเลยค่ะ เดี๋ยวหนูเช็ค
เบิ้งเอาเฮ้ย <laughs> ที่รักต้องเป็นผู้แสผู้สาวต้องเฮ็ดตัวดี
หนูร้อนนะคะ
เพิ่นมัก แม่เพิ่นมักแบบไม่ยิ่งแบบ
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วสิมักนวดตัวเอาใจคุณแม่เลยเด้อ
อ๋อโอเคค่ะ แต่อากาศร้อนมากเลยหนูเช็ดเหงื่อก่อนไปค่ะ
เออไปเออแล้วขัดให้อ้ายเอิ้นก่อนที่รักยังเขามาเด้อเดี๋ยวไปบอกคุณแม่ก่อนคุณแม่
โอเคค่ะ
คุณแม่นอนบ่คุณแม่จ๋าแบ่งพาลูกไผ่มาอันนั้นที่รัก
จ้า
พร้อมแล้วเข้ามาเลย
ค่ะ
มากราบคุณแม่งามๆเด้อแม่
สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ คุณแม่ขำอะไรหรอคะ ผมกับกระเทยมึงไปเอามาแต่แก่ไหนล่ะดิ นั่งรถนานค่ะคุณแม่
ที่รักที่รักที่รักถอดแมสให้คุณแม่ดูหน้าสวยๆหน่อยลูกที่รักเออ
สวัสดีค่ะคุณแม่
กราบสวยๆยอดสวยๆถอนสายบัวยังไงที่หนูเคยไปเรียนมาแม่คนนี้เป็นมิสแกนนะคุณแม่
มีแจนกับแม่ประเทศใดล่ะลูก
มิส ประเทศสิงโกงโตยค่ะคุณแม่
ผมเข้าดังค่ะคุณแม่ร้อนมากเลยคุณแม่ขอเช็ดเหงื่อก่อนนะคะ
เฮ้ยดูกูแล้ว
หนูร้อนแม่ บ้านนอกเนี่ยมันร้อนจังเลยอ่ะบ้านนอกมันร้อนแล้วฝนตกแล้วโอ๊ยหนูเหนื่อยหนูเช็ดเหงื่อก่อนคุณแม่ทำอะไร
กีฬาจะเขี้ยวหลายเมียมันเป็นพ่อมาตัวแบบที่แรกแบ่งไปมองนึงแบบที่แรกอ่ะ
เจออย่างเดียวแกนบ่
นะ ที่กว่าจะจีบได้แม่
บ่แกน
นั่งรถให้เหลือ400ที่แรกนั่ง1,500ก็เลยว่า1,500เดือนหนึ่งอุ้ยนางบอกออกจังโดดนางก็เลยมาน้ำแบ่งให้400
แม่ยิ้มเป็นอย่าง
400แม่ก็ว่าแพงอยู่เด้
อ่ะ
เพื่อนให้กล้วยหนูกินตัวหนู
อ่ะสวัสดีพอดีงามเด้อ
สวัสดีจ้า
อ่ะบอกคุณแม่ดู คุณแม่ถามชื่อแม่ คุณแม่ ถามดีๆ อย่าเพิ่มหัว อีหล่าชื่อหยังถาม
แม่หัวสแต็ก
แม่
ชื่อเกิมจ้า
ชื่อเกิม
หวานชื่อนาโน
อีคำเกิม
เคยมีผัวชื่อหลงกินเป่าเด้
เออ เคยมีผัวชื่อหลงกินเป่า
ฮ้อนอีกแล้ว
ฮ้อน บ้านคือว่าเปิดแอร์เด้ ผู้สาวแบ่งฮ้อน
ฮ้อน แม่ฮ้อน ฮ้อน
ฮ้อนแม่งไปไหนก็หือขึ้นกัน
แม่รับเร็ว แม่
เช็ดบ่ได้เพิ่นเสื้อกิน เสื้อมันสั่นแม่
เอ้ย อีหล่าเสื้อในคือบ่ใส่ อุ้ย เนี่ยคุณแม่
<laughs>
ไปกูขี้เดียจวะ
คุณแม่รับบ่แม่ คุณไผ่ผู้นี้
รับมากมากหนูบ่จ้า
กูละคนคิงลุกเว้ย
แม่
แม่ แต่ลูก
แม่ฮ้อนอีกแล้ว
แม่ ลูกไผ่ผู้นี้นะคือเจ้าอยู่เด้ เว้าอะไรกันเลย
กี่แม่ฮ้อน
เออ แม่ลูก
เช็ดเหงื่อเร็ว
โอ้ย อีหล่ามันเหม็น โอ้ย เขี้ยวหลาย
ขอโทษค่ะ
มาแล้วเด้อแม่ แบงค์พาผู้สาวไปเที่ยวชมห้องอีหล่ามา ห้องอ้ายมา มื้อแรกเนี่ยไอซิจานนัก